หลวงพ่อฤารีลิงดำท่านได้เล่าเรื่องถอดจิตไปพบพระพุทธเจ้าและสาวกค่ะไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่ะเมื่อวานนี้พูดเรื่องผีผีท่านขุนก็ลืมบอกไปว่าสำหรับสัตวบาลคือนักเรียนหญิงของโรงเรียนสุธรรมวิทยาที่เป็นนักเรียนประจำที่เป็นสัตวบาลที่เรียนจากแพทย์ก็มีสองคนคือหนึ่งบุญตา แล้ก็สองกุกกิกไอ้กุกกิกนี่ชื่อจริงๆอะไรเกกสมสีอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนขอดูตังราก่อนชื่อจริงๆไม่ได้เรียกกันเรียกแต่ว่ากุ๊กิกกุกก,กิกจิเกมคือกจกิตเกมก,มกับบุญตาทั้งสองคนนี้สัตวแพทย์ที่มาบวชอยู่ที่วัดสอนให้รู้จักการรักษาสุนัข เพราะว่าสุนัขที่นี่มีเกินร้อยตัวเฉพาะในวงขอบของรัว้วของที่พุิข้างนอกต่างหากข้าหาสุนัขจริงๆเฉพาะก็สารข้าหักเดือนละหลายก็สอบเรื่องนี้ก็ผ่านไปสำหรับวันนี้บรรดาท่านทั้งหลายตอนเช้าหลังจากฉันพัตตาหาเสร็จ ก็ไปชั้นล่างไปที่กุติชายน้ําเป็นที่ทํางานพักอยู่บายพอเช้าแปดโมงครึ่งก็ไปดูดวงชิดทํางานที่สลาสิบสองไร่ที่นั่นกําลังปูปูพื้นกับเบื้องเคลือบแล้วก็จะทําเคาน์เตอร์ต่างๆทําที่ขายอาหารรับทานรับรับทานอาหารกัน <c oughs> กรวมความว่าภารกิจตอนเช้าเสร็จไป ตอนหนึ่งที่12ไร่ได้ยินเสียงบีพาดบรรเลงก็คิดในใจว่าเสียงบีพาดมาจากไหนพระก็บอกว่าวันพวกนี้เป็นวันวิสาขบาูชาและเป็นวันสะดอกเคราะห์บรรดาคณะดนตรีของโรงเรียนสุธรรมัญาาวิทยามาซ้อมกันทิศลา2ไร่เพื่อทำที่นั่นหลังจากนั้นก็กลับพอก,กลับมาถึงที่พัก ตอนเช้ามันก็ดีเพราะตอนก่อนเทตอนก่อนเพนน่ะมันดีพอฉันเข้าเป็นเสร็จอาการง่วงลมเกิดขึ้นจะโรคเกานี่มันทําลายปริษาทหน้าดูบรรดาานพุทธบริษัทใครที่เคยเป็นคงไม่ทราบอาตมาไม่เคยเป็นมาก่อนเขาบอกเป็นโรคเกาก็แค่นั้นแหละแต่รู้สึกว่าโรคเกานี่เป็นโร,โรคที่มีความร้ายแรงมาก ทำลายระบบภาษาต,ต่างๆทั้งหมดในเมื่อโรคเก้ามารบกวนมานอนในที่สงัดก็หวนคิดถึงความหลังในสมัยมาบวชเข้าพรรษาที่หนึ่งผ่านไปกำลังจะเข้าพรรษาที่สองโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือวันนี้วันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนหใกล้จะวิสาขาบูชา วันนี้ยังอยู่ที่ป่าศรีประจัน์อำเภอศรีประจัน์จังหวัดสุพรรณบุรีก <c oughs> ำลังฝึกทุกวิธีการทุดดงแบบออกริการฝึกทุด,ดงเวลานั่นก็แบกบเอาทำราเขานักทำโทรไปด้วยทั้งหมดนักทำโทรมีหนังสืออะไรบ้างแบกบไปด้วยถ้าจะถามว่าถ้าเป็นนักปฏิบัติทำไมต้องแบกหนังสือไป ก็ต้องขอตอบว่าปริยัติกับปฏิบัติปัญหากันไม่ได้ถ้าใช้ปริยัติอย่างเดียวไม่ใช้ปฏิบัติควบคุมอย่างนี้จะพบกับความเป็นมิจฉาทิฏฐิเต็มร้อยเปอร์เซนต์ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการอ่านหนังสือและใช้อารมณ์คิดอารมณ์คิดที่คิดจะคิดด้วยอารมณ์หยาบอารมณ์ที่เต็มไปด้วยนิวรณ์ห้าประการ ขาดสติสมัชัญะญขาดตัวปัญญาเรียนความเข้าใจโทานักปริยัตโดยตรงไม่ค่อยจะตรงกับความเป็นจริงในพระพุทธศาสนาเจนนั้นเมื่อจะปฏิบัติก็ต้องมีปริยัตด้วยเรียนนักธรรมทรีจบไปแล้ว <c oughs> ที่นั่งเขาไม่มีไม่มีการสอนบาลีกันเป็นบรรหนากที่วัดบานองโคจะเรียนจริงๆเรียนที่วัดบรนแพน ป็นวัดเจ้าหน้าตบลก็แบะตำราวิชานธรทำโทรไปหมดท่องแบบคล่องเพราะเงียบสงัดไม่มีใครกวนอ่านหนังสือเข้าใจเวลาอ่านหนังสือไม่เข้าใจตอนไหนก็ขีดเส้นใต้ไว้เวลาอ่านอ่านช้าช้าตั้งใจอ่านคราวละสี่ใบอ่านไปจบสีบ่ใบเวลาอ่านตั้งใจจำทุกตัวอักษร คบถ้อยคำแล้วก็วางมนังสือน,นิดหนึ่งนึกทบทวนดูจําได้หรือยังหรือสงสัยหรือยังถ้ายังก็ดูใหม่เป็นวาระที่สองดูช้าๆดูเที่ยวที่สองเที่ยวที่สองเริ่มสงสัยแล้วก็ดูเที่ยวที่สามแล้วแก้สงสัยไปนในตัวเสร็จถ้าข้อไหนแก้สงสัยไม่ได้ข้อนั้นขีดไว้ เอาไว้ถามบรรดาครูบาอาจารย์ที่ท่านจะมาสอนในเวลากลางคืนถ้าดีไม่ดีท่านก็มาสอนในเวลากลางวันถ้าถามว่าครูบาอาจารย์มาจากไหนก็ต้องตอบว่าไม่ทราบครูบาอาจารย์ที่มาสอนบางทีก็เป็นครวัตเป็นผู้ชายก็มีเป็นผู้หญิงก็มีคนคนแก่ก็มีเป็นคนหนุ่มคนสาวก็มีเป็นพระก็มี ถ้าจะมาตามความจำเป็นก็าเป็นว่าขณะวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลานั้นวันนี้กำลังเงียบสงัดเวลาประมาณหกโมงเย็นนี่ก็หกโมงเย็นครึ่งนะที่บันทึกนี้ก็นึกถึงความหลังขึ้นมาว่าวันนั้นเราอยู่ในป่าสีประจันด้านทิศตะวนออก เรากําลังนั่งอ่านหนังสือและขีดเส้นใต้ตัวที่ไม่เข้าใจทั้งสององค์ก็ท,ทําเช่นเดียวกันเพราะเรียนมาด้วยกันทําด้วยกันปฏิบัติด้วยกันเมื่อขีดเส้นใต้เสร็จรู้สึกว่าการอ่านหนังสือมันเหนื่อยบางจุดก็คิดไม่ออกก็เริ่มเจริญกรรมฐานทำกรรมฐานพอจิตสบายพอมีรม์เป็นสุข กรรมาฐานจริงๆแล้วไม่ได้คิดหวังจะฌานแต่จะต้องการฌานสมาบัติต้องการอะไรไม่มีมีความต้องการอย่างเดียวคือจิตเป็นสุขถ้าขณะใดจิตเป็นสุขถือว,ว่าเราถึงกรรมาฐานกองนั้นถ้าขณะทำไปจิตยังไม่เป็นสุขถือว,ว่าใช้ไม่ได้ถ้ามีอารมณ์ฟุ้งซ่านแต่ว่าทำไปทำไปเมื่อจิตถึงที่สุดข,ของอารมณ์ คำว่าที่สุดของอารมณ์ก็ามาถึงอารมณ์ที่จย่าพึงได้จะถามว่าชานชั้นไหนนะไม่ได้มันได้แค่ไหนก็ได้แค่นั้นอย่างนักเรียนป .1 ก็เก่งที่สุดของป .1 น,นักเรียนป .2 ออก็เก่งที่สุดของป .2 ออเอาเก่งที่สุดก็นเลยกันคืออารมณ์ถึงที่สุดเมื่ออารมณ์ถึงที่สุดแล้วตำราเดิมก็เกิดมาคือตำราต่มน้ำ หวังว่าท่านผู้อ่านที่เลือกว่าฟังมาจากตอนต้นคงจำตำราตุ่มน้ำได้เมื่อจิตถึงที่สุดตำราตุ่มน้ำก็ปรากฏขึ้นนั่นคือมันก็ไปตามจุดที่ต้องการของมันมันไปของมันเองไม่มีการบังคับมันจะนึกว่าจะไปมันก็ไปไปในสถานที่ต่างๆก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จะไปก็ไปสวรรค์กันบ้าง ไปพม,ม่าโลกกันบ้างไปนรกบ้างไปแดนเปรตบ้างไปแดนสุรกายบ้างไปดินแดนมนุษย์บ้างตามเรื่องทำราวถ้าไปถึงในสถานที่นั้นก็พบใครคนใดคนหนึ่งและหลายๆคนก็ถามชื่อเขาว่าก่อนที่ท่านจะตายนะท่านอยู่ที่ไหนท่านชื่ออะไรนาาสกุลว่าอย่างไงมีลูกเต่ามีสามีมีพญญยาชื่ออะไรทําไมถึงมาอยู่ที่นี่ ทำอะไรไว้จึงตกมรกทำอะไรไว้จึงขึ้นสวรรค์ทำอะไรใช้ไว้จึงเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมอย่างนี้เป็นต้นถ้าท่านอกฟังอย่างนี้จะหาออ,อตริมนุสธรรมมนก็ยังไม่ได้นะทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าในฐานะที่พวกเราห่มผ้ากาสาวพัดด้วยกันก็พยายามทำตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอน พอไปในแดนต่างๆเสร็จโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้มีความรู้สึกว่าชีวิตของเราเล่อแหลมจนันจากนอเนื่องจากความตายมากเพราะอะไรเราอยู่ในป่าตามลำพัง <c oughs> ถึงแม้ว่าจะอยู่สามองก็เหมือนอยู่องค์เดียวความกลัวก็คือหนึ่งกลัวเสือจะกินแต่ยุงจะกินลิ้นจะก,กัดไม่กลัวเพราะยุงไม่กินลิ้นไม่กัด ใยการที่สองอาจจะงูกัดตายใยการที่สามอาจจะป่วยตายใยการที่สี่ถ้าความอารมณ์ไม่ดีเกิดขึ้นเทวดาไม่เลี้ยงนางฟ้าไม่เลี้ยงออก็อดข้าวตายแต่กําลังใจก็มีว่าถ้ามันจะตายก็ตายเถอะเราจะตายด้วยกําลังของปีติในธรรมะในพระพุทธเจ้า ขณะเมื่อตัดสินใจอย่างนี้คือเวลาที่ตัดสินใจเวลานั้นนั่งอยู่ที่ชั้นดาวดึงอยู่ที่มุมหนึ่งของจุฬามณีเจดีสถาน <c oughs> <c oughs> เห็นพระกับเทวดาท่านมามาก <c oughs> ก็นึกในใจว่าก่อนจะเกิดเรามาจากไหนแต่ความจริงถ้าใช้จุตุปปาปตยานก็ทราบแต่ก็มันก็ไม่แน่อาจจะเป็นอุป,ปาทาน นึกในใจว่ามีพระองค์ไหนบ้างที่ท่านจะเมตตาบอกเราว่าก่อนที่เราเกิดมาจากไหนพอนึกเพืยอเท่านี้ก็มีพระองค์หนึ่งท่านเข้ามาใกล้แต่พระองค์นี้บรรดาท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่านเป็นพระที่ต้องเคารพอย่างสูงนั่นคือสมเด็จพระสัมมาสัมทธเจ้า <c oughs> แต่ก็บอกว่าสัมภเกสี ก่อนที่เธอจะไปเกิดเป็นคนเธอไปจากพรมชั้นที่สี่เวลานั้นหลายชาติมาแล้วเธอปรารถนาพุทธภ,ภูมิ <c oughs> เวลานี้เธอก็ตั้งใจปรารถนาพุทธภูมิตามที่หลวงพ่อปานสอนอันนี้ถูกต้องแต่ว่าการเป็นพุทธภ,ภูมิของเธอน่นไม่ตลอดรอดสังเพียงเข้าได้ถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นตเธอก็ต้องลาพุทธภูมิ ก็าถามท่้นว่าจะลาชาติไหนไชาติไหนจะได้เก้าสิบเก้าเปอร์เซนต์เธอบอกว่าชาตินี้แหละมันเป็นชาติสุดท้ายเธอเอาท่าเธอเอาจริงๆก็จบกับชาตินี้พุทธภูมิในความจริงนี่เธอก็ทําจริงมาทุกอย่างเอาจริงทุกอย่างทาชนิดที่เรียกว่าคนอื่นเขาไม่ค่อยจะทากันไม่ใช่ไม่มีคนทําอย่างนี้พระที่ทําอย่างนี้มีคนที่ทอย่างนี้มีแต่ว่ามีจํานวนน้อย เธอมาจากพรมชั้นที่สี่เวลาตายแล้วต้องกลับขึ้นไปสูงกว่านั้นความรู้สึกในเวลานั้นก็คิดว่าคงจะเป็นพรมชั้นที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าเพราะว่าตามเรื่องตำราพอคิดอย่างนั้นท่านก็บ,บอกว่าไม่ถกไม่ต้องไม่ใช่ดินแดงของพรมแต่ว่าเธอต้องรับภาระก่อนอย่าตายเธอต้องรับภาระพุทธภิก่อน ในเมื่อเธอลาจากพุทธภูมิแล้วเธอต้องทำงานพุทธภูมิจนกว่าจะสิ้นลมปราณก็เลยถามได้บอกว่าการสิ้นลมปราณน้ำอะไรกันแน่อายุเท่าไรท่านก็เลยบอกว่าสุดแล้วแต่กฎของกรรมกรรมนั้นมันมีสามอย่างหนึ่งกุศลก,กรรมกรรมที่เป็นบุญคือความดีความดีส่งผลให้ให้อยู่อายุเท่าไรก็อยู่ตอนเท่านั้น แล้วกรรมที่เป็นอหุษล์ือผลของความชั่วมันจะมาริดรอนอย่างไรก็เป็นให้เป็นก็มันจะมาชนิดรอนเมื่อะไรก็ต้องอยู่ได้แค่นั้นแต่ว่าอีกกรรมหนึ่งที่กรรมหมดไม่ได้คือกรรมความดีที่ทําไว้แล้วก็งานนั้นยังไม่เสร็จตามคําสั่งถ้างานนั้นยังไม่เสร็จตามคําสั่งเพียงใดเธอก็อยังตายไม่ได้ ก็ถามว่าใครจะเป็นคนสั่งท่านก็ตอบว่าวันนั้นจะรู้เองถามว่าวันนั้นมีเวลากี่ปีไว้เจ้าค่ะท่านบอกการนับปีนับเดือนนั้นวันนั้นไม่ถูก,ถกแต่กำลังใจของเธอ <c oughs> แต่กำลังใจของเธอถึงวันนั้นมาอไรจะทราบจะทราบเรื่องนี้ท่านก็บอกว่าขึ้นชื่อว่าความตายยังไม่มีในป่า ใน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 ป่าของอะไรอำเภอศีีประจันต์ตอนนั้นท่านก็นิ่งโูกพูดหรือพูกเขียนนี่ก็นิ่งเหมือนกันนึกในใจว่าข้อความใดที่เราอ่านหนังสือแล้ววันนี้ที่มีความไม่เข้าใจเราขีดข้าไว้มีพระองค์ใดไหมที่จะสอนเราหรือเทวดาองค์ไหนหรือพระองค์ไหน พอนึกอย่างนี้ท่านก็นยิม้มท่านบอกฉันนี่แหละจะเป็นคนสอนท่านก็แนะนาให้บอกว่าถ้าหากว่าจะสอบตามวิธีกรรมที่ก็สอบต้องตอบอย่างนี้ต้องมีความเข้าใจอย่างนี้แต่ว่าถ้าอยาวจริงตามแบบปฏิบัติในพุทธศาสนาจริงต้องมีความเข้าใจอย่างนี้ที่มันผิดกันรู้สึกว่ามันผิดกันมาก แล้วก็ท่านอธิบายให้ฟังจะมีความเข้าใจทุกข้อหลังจากนั้นท่านก็บอกว่าหลังต่อจากนี้ไปเธอก็ไปที่เก่าของเธอก็แล้วกันนะฉันจะเข้าจุลามุนีเจดีสถานเ <c oughs> พราะพรมเทวดาพระอริยเจ้าท่านคอยอยู่ก็ถามท่านบอกว่าถ้าอย่างนั้นจะเข้าไปได้มันงงใดไหมอยากจะเจอพรมเจอเทวดามากๆเจอพระอริยเจ้า ก็มีความเคารพในพระอริยเจ้ามากท่านบอกว่าเข้าได้แล้วท่านก็สเสด็จเข้าไปอาตมาเองก็เดินเข้าไปก็พอดีสององค์ก็มาพร้อมกันเข้าไปพร้อมกันเข้าไปก็เห็นว่าพระอริยเจ้าด่างเป็นกลุ่มๆความจริงคาว่าพระอริยเจ้าจริง,รงๆเนี่ยบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ท่านตายไปแล้วเนี่ยมันเรื่องหนึ่งต่างหาก สำหรับพระอาาริยเจ้าที่ยังไม่ตายที่มีความสําคัญที่ท่านเป็นพระก็มีท่านเป็นอุบาศกอุบาติกาคือผู้หญิงผู้ชายที่ยังไม่ได้บวชก็มีนี่เป็นพระอาาริยเจ้าท่านตั้งตามลําดับของท่านต่างคนต่างตัง้งใจฝันดับรับรสพุทธพจน,น,น์เิศนาชจองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ท่านบอและท่านบุกฟัง อ่านมาถึงตอนนี้แล้วฟังถึงตอนนี้จะรู้สึกว่าคนพูดบ้าหรือเปล่าก็ไม่ทราบก็ไหนๆมันก็บ้ามาหลายสิบปีแล้วก็บ้ามันต่อไปหลังจากท่านเส้นเทศเสร็จท่านก็หายไปผูพ้พูดและผู้เขียนก็หันไปวองพระอริยเจ้าที่สนใจก็คือพระอริยเจ้าที่ยังไม่ตาย ที่ตายแล้วน้ำมสการท่านท่านก็ยิ้มท่างก็จับมือจับไม้ท่านก็ชี้มือชี้ไม้แสดงว่ารู้จักกรรมกรก็เยอะแยะเชนชาติก่อนๆแต่พระอริยเจ้าที่ยังไม่ตายนี่ก็หลายพระอรหันต์ก็มีพระโสดาสีทาคานาคาก็มีพระว่าติเปรนาคามีคระ่งผู้หญิงผู้ชายก็มีพระโสดาบันก็มีสิทาคามีก็มี เมื่อเห็นคระราชาท่านเป็นพระอริยเจ้าก็รู้สึกอายท่านว่าท่านนุ่งกางเกงท่านนุ่งผ้าจงกระเบนท่านก็เป็นพระอริยเจ้าได้แต่เรายังไม่ใช่พระอริยเจ้าเราเลวก็ท่านมากที่รู้จักท่านก็มีเยอะแต่ความจริงพระอริยเจ้าผู้ชายผู้หญิงเนี่ยมันก็แหวญาติโยมท่านโปรดฟัง บางคนก็แต่งตัวรุ่งเริงรุงริงข้าเก่าแล้วก็อีกคนแต่งตัวดีๆไม่ค่อมีมีแต่คนจะจนแสนจนจนน้อยบ้างจนมากบ้างจนจริงๆ <c oughs> ดูเครื่องแต่งตัวแต่ถ้าดูความเป็นทิพย์ของท่านมีความผ่องใสามากไม่ขอดูภาพเดิมท่านนะที่รู้เครื่องแต่งตัวแที่รู้จักกันก็มีที่ไม่รู้จักกันก็ม,ทกกกมีที่รู้จักกันก็มีหลายคน ที่รู้จักกันก็รู้สึกว่าบรรดาประชาชนบางคนดูถูกดูหมิ่นท่านว่าเป็นคนโง่เง่าเ,าเต,าต่าตุนก็รู้ความว่าวันนี้เป็นวันสําคัญวันหนึ่งในอดีตคือก่อนเข้าบรรษาที่สองวันนั่งคิดนอนคิดถึงความหลังว่าเดเราอยู่ในป่าศิะจันทร์หลังจากนั้นก็กลับก็คิดว่าอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวรงเป็นแค่พักเดียว พอกลับลงมาปรากฏว่าได้รุนพอดีก็จึงหยิบบาทขึ้นสะพายตั้งใจว่าจะใส่ต้นไม้ต้นไหนเป็นที่เป็นบาทเคยแขวนต้นไม้พอสะพายบาทเสร็จพอหันหน้ามาออกจะเดินทางจากรถ <c oughs> ก็ปรากฏว่ามีเทวด,ดากับนางฟ้านากาสเทวด,ดาก็มี ลูกก็เทวดาก็มีพุทธมเทวดาก็มีท่านยืนเป็นแถวอยู่ท่านบอกว่าวันนี้ไม่ต้องเดินไกลเจ้าค่ะเพราะเมื่อคืนไม่ได้หลับตลอดคืนไม่ต้องเดินไกลฉันไมาคอยแล้วถ้าก็ใส่บาตรพอใส่บาตรแล้วท่านก็ยกมือสาธุท่านบอกว่าที่ท่านคิดว่าท่านไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าแต่ก็โจงอย่าลืมว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์ ก็เลยบอกว่าพระโพธิสัตว์เนี่ยมีบารมีไม่เท่าพระอริยเจ้าท่านท่านมีความบริสุทธิ์แล้วยังประสูดาบันท่านตัดสัญญสามได้และสกิทาคามีก็เช่นเดียวกันพระนาคามีท่านตัดสัญญอห้าได้แต่ว่าพระโพธิสัตว์ตัดอะไรยังไม่ได้แม้แต่นิวรยังมีเต็มตัวแต่เทวดากับนางฟ้าท่านบอกว่าก็ไม่ใช่ของแปลกในเมื่อทําบุญได้บุญก็แล้วกัน เมื่อท่านพูดเท่านั้นถ้าท่านก็นั่งลงยกมือไหว้แล้วก็หายไปพวกนี้ไม่ต้องเดินหายไปเฉยๆเป็นนั้นว่าวันนั้นข้าวเยอะแ้่กับข้าวไม่มีมีแต่ข้าวสีเหลืองเฉยๆถ้าสององค์ก็อีสององค์ก็ยิ้มบอกวันนี้เราสบายนะเราเที่ยวกันแบบนี้เรามีความสดชื่นได้รั้ความรู้คิดว่าปีนี้เราต้องสอบต้องทำโทได้แน่ เพราะว่าเราได้ครูใหญ่สอ,สอนวิชาทั้งสองประเภททั้งได้ปริยัติและบ้านปฏิบัติให้มีความเข้าใจในตำราทั้งสองอย่าง <c oughs> ถ้าเขาสอบด้านปริยัติให้ตอบอย่างนี้ถ้าจะปฏิบัติให้มีความเข้าใจอย่างนี้นี่แหละผู้อ่านและผู้ฟังเรื่องปริยัติกับปฏิบัติเป็นขัดกันตรงนี้แหละเพราะว่าความเข้าใจไม่เสมอกัน จะปรยัดปฏิบัติก็เหมือนกันปฏิบัติถ้าได้ถึงไหนมีความเข้าใจถึงนั้นอย่างคนที่เป็นพระโสดาบันจะเข้าใจเรื่องราวพระสกิทาคาวมีท่าไม่ได้ความเข้าใจยังผิดมากเกือบเต็มร้อยเปอร์เซน์ที่ท่านได้พระสกิทาคามีจะเข้าใจเรื่องอณาคามีก็ยังไม่ถึงยังไม่ถูกอีกท่านได้นาคาามีจะเข้าใจเรื่องอรหันต์ก็ไม่ได้ ทหารธรรมดาจะไปเข้าใจเรื่องอากาศสาวกเรื่องไฟเพื่อนไยเรื่อนขวาไม่ได้ต้องถึงขั้นจริงๆจึงจะตอบถูกเข้าใจถูกรู้ถูกเป็นอนุวาเมื่อใช้ข้าวเสร็จก็ปรึกษากันว่าเราทั้งสามคนจะนอนหรือไม่นอนที่สององค์ก็ตอบว่าเราต้องนอนร่างกายต้องเป็นร่างกาย เมื่อคืนนี้ร่างกายมันนั่งมันนั่งทั้งข้างล่างแล้วก็นั่งทั้งข้างบนไม่มีเวลาพักผ่อนให้คลายตัวมันบ้างแต่การนอนองเราก็ต้องนอนอย่างพระตามที่หลวงพ่อปานท่านสอนยังไงยังไงอย่าทิ้งคําสอนงั้วปานเพราะคาสอนว่าปานนี้กับพระที่ท่านสอนเข้าบนนั้นช่างเหมือนกันจริงๆ ไม่มีอะไรแตกต่างกันต่างคนต่างก็เข้ากรดนอนเ <c oughs> <c oughs> วลานอนทำยังไงบรรดาท่านพุทธบริษัทก็น,นอนธรรมดาธรรมดาไม่จะวิเศษวิโสอะไรที่ฟังอย่างนี้นะที่ฟังอยู่นี่แล้วอ่านอยู่นี่ก็ตามจงอย่าคิดว่าผู้พูดหรือผู้อ่านนี่เป็นผู้วิเศษวิโสยางก่อนต้องถามกันก่อนว่านิวรณ์ทั้งห้าประการตัวไหนแตกขาดบ้าง คำว่านิวนรนแปลว่ากิเลสหยาบที่ทําบัญญาให้ถอยหลังคือเป็นคนไร้ปัญญาก็ต้องขอต่อว่านิวรนทั้งห้าประการครบทุนบริบูรณ์ดีและเรวความเรวยังมีอยู่ทั้งห้ายอย่างความรักในระหว่างเพศก็มีความอารมณ์ไม่พอใจก็มีความง่วงเหงาเฮาานอนก็มี อารมณ์ฟุ้งซ่านคิดรล้เน่ารถน่าทางก็มีอาการสงสัยก็มีความเร็วทั้งห้าอย่างนี่ยังมีครบจะได้คนฟังและคนอ่านจงอย่าคิดว่าคนพูดและคนเขียนนี่เป็นคนดียังเป็นคนเร็วเต็มร้อยเปอร์เซ็นแต่ว่าเป็นประเภทที่เร็วค่อยๆแคะความเร็วออกแต่มันก็ไม่ออกนนวอนมันเหนียวเหลือเกิน ตอนนี้แต่ถ้าจะถามว่าขานขณะที่อยู่ในปา่าถ้าที่วอนโกนใจจะทํำยังไงก็ต้องขอตอบสั้นๆว่าในบาลีทจานบอกว่ามือก็ไม้สดที่แช่น้ํายางมันก็สดน้ํามันก็เปียกมันก็ชุ่มทั้งยางยางก็ชุ่มน้ําก็เปียกถ้าไม้สดยกขึ้นมาจากน้ําวางไว้บนตะเหลียงใบว่าวางบนคาน น้ำมันจะแห้งจากไม่สดแต่ยางยังมีอยู่ชั้นใดพระที่กําลังทุดดงอยู่ในป่าก็เหมือนไม้สดที่ยกขึ้นมาจากน้ําวางไว้บนคานชั้นนั้น <c oughs> <c oughs> ในเมื่อดิวันมันจะเข้ามากวนใจก็ต้องทราบทันทีว่าเวลานี้เรากําลังหนีความชั่ว <c oughs> <c oughs> กำลังแสวงหาความดีถ้านิวรนตัวนี้เข้ามาสิงใจเราพวกนี้เราอดข้าวเสืออาจจะกัดตายก็ได้ งูอาจจะกัดตายก็ได้เป็บโรคตายก็ได้แต่วันนี้เทวดานางฟ้าอาจจะไม่ข้าวกินก็ได้เราจะยอมแพ้นิวรณ์ไม่ได้ <c oughs> เราจะไม่ชนะนิวรณ์แต่ว่าเราจะยันนิวรณ์ไว้ที่เอาถ้ารมนิวรณ์เกิดขึ้นพับก็มีความรู้สึกตัวก็ตัดทันทีนิวรณ์ตัวต้นตัดด้วยกายตานุสติกายสุภกรรมฐาน นิวรณ์ตัวที่สองตัดเวพมีหารสี่หรือก็ศสินสี่ไม่ยากมันคล่องไปแล้วถ้านิวรณ์ตัวที่ห้าเกิดขึ้นก็ไม่ยากขออยับใจปั๊บเปิดเลยไปสวรรค์นุ่นสวรรค์คนมากรื่นเริงมากหายว่องไปเองพอนิวรณ์ตัวที่สี่เกิดขึ้นความฟุง้งซ่นนานําขาญอันนี้ไม่หนักจับภาพพระพุทธเจ้าเท่าที่เคยเห็น เห็นแย้มพระโอดปับหายฟุ้งสั้นทันทีถ้าอารมณสงสัยเกิดขึ้นมาเมื่อไรจับพระพุทธเจ้าทันทีมองดูไว้เจ้าเห็นหลวงพุทธเชื่อใจหมดสงสัยแค่นี้พอนี่เป็นวิธีตัดคือถือว่าเป็นการฝึกขั้นต้นในการที่จะเข้าไปเข้าทุดงในป่าแต่ก็เป็นขั้นอกุกฤษเวลานี้ยิงอยู่ที่ป่าที่ไหนล่ะ ศรีประจันอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีได้เวรงวันแรง,แรง,แรงที่สี่ค่ำเือนหกวันรุ่งขึ้นพรุ่งนี้จะเป็นวันวิสาขบูชาเราก็จะทําพิธีวิสาขบูชาในป่าแล้วจะทาก็ยังไงเดี๋ยวก็ฟังกันหน้าสองหรือว่าท่านทั้งหลายที่อ่านก็อ่านกันตอนตอนที่ตอนที่สี่ต่อไปอาราบรรดาท่านทั้งหลาย มองดูเวลาที่ตั้งไปแล้วก็หมดแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแต่บรรดาจ้นพุทธศาสนิกชนผู้ฟังและผู้อ่านทุกท่านสวัสดี